สวัสดีค่ะ Life Plus Channel นะคะ คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเงินคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ หลายคนยอมทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินนะคะ แต่ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนรายได้กลับสวนทางไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่งคั่ง แล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินนะคะ ทุกคนต่างบอกว่าก่อนที่เราจะสามารถมีเงินตามจำนวนที่ต้องการได้นั้นเนี่ย เราจะต้องคิดแล้วก็เชื่อว่าเราจะได้รับเงินจำนวนนั้นจริงๆซะก่อนนะคะ เพราะว่าความคิดจะทำให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกจะทำให้เกิดการกระทำนะคะ และการกระทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์ในที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะสามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาหาเราได้ เราจึงต้องสร้างความรู้สึกที่มั่งคั่ง และก็อุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในสภาวะของจิตใจของเราก่อนนะคะ วันนี้ Life Plus Channel มีขั้นตอนและก็วิธีการมาแนะนำนะคะ เป็น เจ็ด วิธีเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ ทำความคุ้นเคยกับเงินค่ะ คือบอกให้ตัวเองรู้ว่ารู้สึกยังไงเมื่อเห็นเงินในบัญชีหรือว่าเงินในกระเป๋านะคะ รู้สึกผิดหวัง อาย หรือว่ารู้สึกไม่ดีนะคะ ก็จะต้องพยายามปรับความรู้สึกให้ตัวเองคุ้นเคยกับจำนวนเงินที่มีอยู่นะคะ โดยที่ไม่รู้สึกเขินหรือว่าต้องอายกับจำนวนเงินที่มีมากหรือน้อยนะคะ เพราะถ้ารู้สึกไม่ดีกับเงินจำนวนที่มีน้อยเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกขาดแคลนแล้วก็หวาดกลัวเกี่ยวกับเงินมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้คิดว่าเงินก็คือเงินนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอายเกี่ยวกับจำนวนของมัน ถ้าเราสามารถยอมรับเงินโดยที่มีความรู้สึกดีกับมัน ไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าใดก็ตามนะคะ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ภูมิใจมากขึ้น แล้วก็รักเงินมากขึ้นนะคะ เมื่อคุณรักเงินของคุณ เงินก็จะรักคุณแล้วก็เติบโตมากขึ้นเช่นกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ สังเกตว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเป็นคนรวยนะคะ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าทัศนคติของคุณเกี่ยวกับคนรวยเป็นอย่างไรนะคะ เช่น คนรวยเป็นคนไม่ดี คนรวยต้องมีโชค คนรวยต้องเอาเปรียบคนอื่น หรือฉันไม่สามารถรวยได้เพราะฉันไม่เก่งพออะไรประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีกับคนรวยในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดจำนวนเงินที่คุณจะมีหรือไม่มีในอนาคตนะคะ เพราะถ้าคุณรู้สึกไม่ดีกับความรวย มันจะเป็นตัวกำหนดให้คุณคิดว่าความรวยมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ ความคิดด้านลบจะแยกคุณให้ออกจากสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะความคิดและความเชื่อจะทำให้กลายเป็นความจริงค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สามารถมีเงินเยอะได้ และจะต้องยากจนไปตลอด สมองจะสั่งการให้คุณทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับการเป็นคนรวยในอนาคต จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะรวยหรือไม่รวยนะคะ ข้อที่สามค่ะ หาสิ่งที่คุณกลัวเกี่ยวกับเงินแล้วก็กำจัดมันทิ้งซะนะคะ คุณสามารถกลัวแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับเงินได้ แต่คุณไม่จำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญกับมันนะคะ ถ้าหากมีความกลัวเกิดขึ้น ให้คุณลองนึกถึงเรื่องเหล่านี้ดูนะคะ มันอาจจะช่วยคุณกำจัดความกลัวออกไปได้นะคะ ก็คืออะไรคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตนะคะ ครอบครัวคุณจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีเงิน หรือว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะ แล้วก็เงินจำนวนเท่าไรที่คุณต้องการนะคะ ใช้คำถามเหล่านี้เป็นแรงผลักดันเพื่อหยุดความกลัวไม่ให้มันเกิดขึ้นนะคะ เมื่อคุณไม่มีความกลัว คุณก็สามารถคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ หากคุณกำลังคิดว่าคุณกำลังขาดแคลนเงิน หรือคุณไม่สามารถหาเงินจำนวนมากได้ ให้หยุดความคิดนั้นซะนะคะ เพราะคุณสามารถเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการสำหรับการเงินของคุณได้นะคะ คุณสามารถมีเงินจำนวนมากได้ มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยได้ การใส่ทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเงินลงไปในสมองตั้งแต่ต้นนะคะ จะช่วยให้คุณสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้ และที่สำคัญมันสามารถดึงดูดเงินให้เข้ากระเป๋าของคุณได้มากขึ้นนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ใช้เงินให้คุ้มค่า การประหยัดเงินไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะคะ แต่ไม่มีใครร่ำรวยได้ด้วยการประหยัดอย่างเดียวนะคะ การใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่าจึงต่างจากการประหยัดเงินนะคะ การใช้เงินอย่างคุ้มค่า คือการใช้เงินเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดกับจำนวนเงินที่คุณจ่ายไป คุณอาจจะใช้เงินจำนวนมากไปกับสิ่งที่สร้างผลประโยชน์ให้กับคุณได้อย่างมหาศาล และทำให้เงินของคุณงอกเงยได้ หากคุณต้องการจะประหยัดเงินไปด้วยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่ในความประหยัดนั้นเนี่ยต้องไม่เกิดจากความกลัวหรือความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ ข้อที่หกนะคะ เพิ่มมูลค่าไม่ใช่เพิ่มเวลานะคะ คำกล่าวที่ว่าขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย คงจะเป็นความหมายที่ดูใกล้เคียงกับขั้นตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเองมากกว่าจะไปเพิ่มเวลาในการทำงานให้มากขึ้นนะคะ เพราะรายได้ของคุณจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นค่ะ ตัวอย่างที่พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้มากขึ้นก็คือ รายได้ของกรรมกรที่ทำงานก่อสร้างหรือว่าแบกหามต่างๆ กับวิศวกรหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจึงต่างกันมาก ทั้งๆที่คนทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยมีเวลาทำงานที่เท่ากัน หรือคนกลุ่มหลังเนี่ยอาจจะทำน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ นั่นคือความรู้ความสามารถที่เป็นมูลค่าเพิ่มของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันค่ะ คุณค่าจึงเป็นตัวกำหนดรายได้นั่นเองนะคะ ยิ่งคุณเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถดึงดูดรายได้ของคุณได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ อย่าปฏิเสธเงินค่ะ เมื่อมีคนเสนอผลประโยชน์เรื่องเงินให้กับคุณตามความสามารถที่คุณมีน่ะ อย่าปฏิเสธหรือเลี่ยงที่จะไม่รับเงิน เพราะถ้าคุณทำแบบนั้นนะคะ จะเหมือนเป็นการผลักไสไล่ส่งเงินให้ออกไปจากคุณนะคะ มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่ต้องการรับเงินเมื่อมีผู้อื่นเสนอให้ เพราะว่าพื้นเพของเขาเนี่ยอาจจะมาจากความคิดที่เคยขาดแคลนเงินมาก่อน ความคิดที่ว่าการเป็นผู้ให้ย่อมสุขใจมากกว่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณก็ต้องมีความยินดีที่จะเป็นผู้รับอย่างเต็มใจด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณปฏิเสธเงินบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เกลียดเงิน แล้วสุดท้ายเงินก็จะออกห่างไปจากคุณเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ควรจะฝึกความรู้สึกในการเห็นคุณค่าของตัวเองที่เท่าเทียมกับจำนวนเงินที่ได้รับนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้อย่างไม่สิ้นสุดค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการคิดแล้วก็ทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเงินนะคะ ซึ่งมีผลต่อความมั่งคั่งร่ำรวยของแต่ละบุคคลได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ ตามกฎแรงดึงดูดที่เหมือนกัน ย่อมดึงดูดกัน ถ้าคุณรักเงินของคุณ เงินก็จะรักคุณเช่นกันนะคะ ทั้งเจ็ดขั้นตอนที่ได้นำมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพียงการปรับวิธีการคิดให้เรามีทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินซะก่อนนะคะ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานไปสู่วิธีการสร้างเงินของแต่ละคน ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไปตามความถนัดของแต่ละท่านนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าทุกๆท่านที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะได้รับประโยชน์ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วก็หวังว่าทุกๆท่านน่าจะมีเงินเพิ่มพูนมากขึ้นในบัญชีนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทาง Life Plus Channel ก็จะมีข้อแนะนำดีๆ มานำเสนอให้กับทุกๆท่านอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ